ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหากว่าคุณเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตลอดทั้งซีซั่นนี้เราจะมีคำถามค้างคาใจอยู่อย่างหนึ่งที่อยากได้รับคำตอบมากๆก็คือทำไมปีศาจแดงถึงมีนักเตะอาการบาดเจ็บมากมายขนาดนี้นะครับมันมากชนิดที่แบบผิดปกติอย่างรุนแรงอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือ ปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้มาจากการปะทะ จากสนามบอลการแข่งขันแมตช์แบบนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วครับมาจากการซ้อมแล้วเจ็บซึ่งการบาดเจ็บถึงหกสิบสองเคสเนี่ยมันผิดปกติเกินไปล่าสุด Sir Jim แรดคลิฟสั่งสอบสวนแล้วนะครับว่าเฮ้ยไอ้น็อตตัวเนี้ยที่มันผูกปมเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่มันมาจากวิธีการซ้อมมันมาจากสนามหญ้าแคริงตันหรือว่ามันมาจากทีมแพทย์หรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวของนักฟุตบอลทำไมมันถึงเป็นปัญหาวิกฤตหกสิบสองครั้งเนี่ยลองนับจำนวนตัวจริงสิบเอ็ดคนตัวสำรองอ่ะสมมติ ตีสักห้าคนนะครับ คือสิบหก ถ้าเจ็บได้สองครั้งคูณกันมันควรจะประมาณสามสิบสองแมนยูเจ็บไปเพิ่มอีกสามสิบนะฮะ มันมากเกินไปนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้ไม่เพียงเท่านั้นจากคาริงตันล่าสุดอ้าวอย่างน้อยยังมีข่าวดีก่อนเจออาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้ลิซันโดมาเตเนสซ้อมแล้วครับคุณผู้ชมเราอาจจะมองไกลไปถึง เอฟ เอ คัพรอบชิงได้นะครับไม่เพียงเท่านั้นเดี๋ยววันนี้มานั่งเคลียร์กันนิดนึงครับเรื่องโควต้าฟุตบอลยุโรปทั้งยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์เราต้องสู้กับนิวคาสเซิลติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้กันได้เลยในวันศุกร์นะฮะแต่ว่า big news ครับไปเริ่มต้นจากยูโรปาลีกกันก่อน เลเวอร์คูเซ่น เก่งเกินไปเก่งจนอิจฉา เมื่อคืนนี้โดโรม่านำก่อน สองศูนย์ และเป็นสองจุดโทษของหมาป่าแห่งกรุงโรม เลเวอร์เนี่ยในครึ่งแรกเราแอบเห็นว่าเขาเริ่มเพ้อฟ้าแล้ว อ่ะ
History men, the whistle goes.
ลูกแรก
It was the last kick of the game
โจนาธานทาไป คว้าลูกสองแฮนด์บอลนะครับคือยังไงก็ต้องแพ้
from Josip Stanisic,
อ่ะแม้ว่าจะยิงได้ลูกนึง
which keeps Bayer Leverkusen
แพ้ สองหนึ่ง ก็ยังเข้ารอบชิงเพราะว่าเกมแรกชนะมาก่อน
unbelievably, impossibly
สองศูนย์ ปรากฏว่าเก้าสิบหกเจ็ด
unbeaten.
ครับสตานิซิชล็อกปุ๊บยิงแบบ
forty-nine games.
เนียนๆเลยครับทุกคนก็เลยทำให้
It is the season from the stars
อลอนโซ และลูกน้องของเขาครับไม่แพ้ใครติดต่อกันมาสี่สิบเก้าเกมครับ
for them.
มันเยอะมาก
Destiny Hincapié
ทำลายสถิติ หมดแล้วครับเบนฟิก้า
says a silent prayer. They've not only reached the final of the Europa League
ดินาโมซาเกร็บ กาสโก เรนเจอร์รวมถึงยูเวนตุส
in Dublin,
เขาอยู่อันดับหนึ่งฮะสี่ สิบเก้าแมตช์ unbeaten
but they've done it keeping that unbeaten record going as well.
ซึ่งถ้าพูดรายชื่อไปทั้งหมดเนี่ย คือพวก
And that looked
เอ่อ
pretty much impossible ten minutes ago.
อยู่ในลีกแล้วแบบ นอนมาเนอะป่ะ
It was a great display from Roma on the night.
เรน เจอร์ ยุคสมัยนั้น
A really, really fine effort.
ยูเว่ยุคที่แบบ
They defended brilliantly,
ไม่มีทางแพ้ แต่บุนเดสลีกาไม่ใช่ถ้าบาเยิร์นมิวนิกทำให้แปลกนี่เลเวอร์คูเซ่น
got two penalties, leveled the tie,
นะครับก็เข้าชิงมีโอกาส
but Leverkusen, as they've done so very, very often,
ลุ้นสามถ้วยได้ไปแล้วหนึ่งเข้าชิงสอง
have the last
เดฟเบโพคาวเจอไกเซอร์
word again.
และก็ทางฝั่งของยูโรปาลีกเจออตาลันตาครับเมื่อคืนอตาลันตาชนะมักเชยเละเทะเลยครับ
Wow. Amazing.
สามศูนย์ ครับมันมีคลิปออกมาคนมีแต่คนเห็นใจโอบาเมยัง โอ้โหอดีตนักเตะดอร์ทมุนด์ร้องไห้หนักมากครับซึ่งผมแอบรู้สึกดีนะไม่ใช่แบบดีใจที่เขาร้องไห้ฮะแต่ว่าเขาดูเป็นคนไม่ค่อยสนฟุตบอลแต่ว่าอันนี้แสดงว่าเออในใจเขาคง คงคงเสียดายจริงนะในการไม่สามารถเข้าไปสู่รอบ final ได้ ส่วนอีกคู่หนึ่งสีเขียวสูญพันธุ์เรียบร้อยครับทีมจากอังกฤษปีนี้ไม่ได้เข้าชิงเลยครับปีที่แล้วในเวสต์แฮมยังเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์นะ แอสตันวิลล่าครับเกมแรกแพ้ สี่สอง ในบ้านออกไปเยือนที่กรีซแพ้ สองศูนย์ ครับอูไนเอเมรี่ก็เซ็งมากนะครับบอกว่าอย่างน้อยก็ยังภูมิใจในลูกทีมมาถึงตรงนี้ แม้ว่าจะพลิกสถานการณ์เข้ารอบไม่ได้แต่ก็ขอให้เก็บ energy นี้ไว้ไปใช้ในซีซั่นหน้าหลังจากต่อสัญญาผลงานวิลล่าเริ่มตกลง แม้ว่าเขาจะผลงานดีแล้วก็หมายถึงทั้งซีซั่นนะแล้วก็ติดเป็นหนึ่งในแคนดิเดตยอดเยี่ยม ผู้จัดการทีมในฤดูกาลนี้นะครับโอลิมเปียกอสเข้าชิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรโอ้โหเฮกันสุดๆนะครับอ่ะคอนเฟอเรนซ์ก็จะเป็นทางฝั่งของฟิออกับโอลิมเปียกอสนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วยความสุขครับทุกคน เอ่อตำนานปี เก้าสิบเก้า ของเราไปรวมตัวออกงานพรมแดงครับคุณผู้ชมครับเดวิดเบ็คแฮมแกรี่เนวิลครับเป็นงานที่โปรโมทหนัง The Treble เก้าสิบเก้า วันนี้ผมก็โพสต์ลงไปใน Facebook อันนี้เป็น documentary นะครับก็คือเบ็คแฮมเคยมีใน Netflix แล้วก็อันนี้จะเป็นปีที่เราได้สามแชมป์ครับ ก็เลยทำให้ตำนานของเราไปรวมตัวกันนะครับได้เห็นแต่ว่ายอร์กยืนคู่กับแอนดี้โคอีกครั้งหนึ่งเท็ดดี้เชอริงแฮมมากับเมียครับเชอริงแฮมนี่ห้าสิบแปดปีเลยนะผมเพิ่งสัมภาษณ์เขาที่เซ็นทรัลเวิลด์หุ่นยังแบบเป๊ะ แต่เบคเนี่ยหล่อสุดเลยนะครับแล้วก็เป็นหนังเนี่ยถ่ายทำไปแล้วนะครับไปถ่ายโอเลกุนนาโซชาไปถ่ายปีเตอร์ชไมเคิล และก็มีเฟอร์กี้ด้วยเป็นแขกรับเชิญเป็นแขกรับเชิญนะครับทีนี้ผมให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนปีศาจแดงทายว่า ผู้ชายคนนี้ที่มากับเมียเนี่ยเขาคือใครผมให้เวลาห้าวินาทีอ่ะไบค์มาห้าวินาทีคนนี้คือใครครับเขาคือตำแหน่งกองหลังครับติ๊กตัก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 ทายเขาถูกหรือเปล่าฮะ เขาคือรอนนี่ยอนเซ่นนะครับตอนที่จับคู่ยาบสตามตอนนั้นเราจะมีกองหลังเก่งสามคนเฮนนิงเบิร์กยอนเซ่นแล้วก็ยาบสตามซึ่งเฟอร์กี้ก็เคยจับยอนเซ่นเนี่ยไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับส่วนอีกคนนึงอ่ะคนนี้เสื้อเทาใคร อันนี้ให้สิบวิเลย ติ๊กตัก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 คนนี้ใคร เอาเร็ว ตำแหน่งปีก เป็นคนที่เคยเอ่อคอยเป็นตัว standby แลนกิกส์ คนนี้คือเยสเปอร์บรอมควิสครับทุกคน ที่ชอบใส่เสื้อแขนยาวแล้วทำท่าดีใจแบบเนี้ย ผมเพิ่งจะเจอเขาที่ผับ ไม่ได้เพิ่งอ่ะก็ประมาณ ห้าหก ปีแล้ว โอ้ยคุยกันนิสัยดีมากเลยอ่ะถ้าหารูปได้เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะครับที่อังกฤษไปเจอในผับลิเวอร์พูลด้วยนะแกเป็นคน friendly มากอ่ะนี่ก็คือเป็นการรวมตัวกันนะครับหนังเรื่องนี้ต้องดูให้ได้ถ้าเป็นเด็กผีใน Amazon Prime The Treble เก้าสิบเก้า นะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวผมจะไปเริ่มต้นจากเรื่องของ Sir Jim กันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ บรูโน่เฟร์นันเดส หาย หายเฮดไปเลยครับไร้เงาเลยโอกาสจะเจอกับอาร์เซนอลจะมีหรือเปล่าและลิซานโดรมาร์ติเนสหายเจ็บกลับมาเป็นอย่างไรติดตามได้ในค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับมีสินค้าเพิ่งจะมาใหม่จากประเทศอังกฤษครับเดี๋ยวผมมาแกะให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันคืออะไรนะครับส่งเครื่องบินมาโดยด่วนครับอ่ะไปลุ้นกันเลยครับโอ้โหมาวันนี้ มันคือหมวกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมบอกเลยว่าหมวกใบนี้คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมใส่เสื้อเรโทรมาโชว์คุณผู้ชมครับเพราะว่าปกติแล้ว New Era ทำหมวกให้กับยูไนเต็ดนะครับหลังๆนี่คือแฟชั่นจ๋ามากจะแบบโชว์ความทันสมัยโชว์ความโมเดิร์นครับเพราะฉะนั้นครับหมวกใบนี้หาได้น้อยมากครับที่พยายามจะย้อนกลับไปยุคคลาสสิกครับถ้าใครทันยุคเฟอร์กี้แรกๆที่ใส่สูทตัวแน่นๆสตีฟบรูซเสื้อคอผูกเชือกต้องมาเอาหมวกใบนี้ครับมันจะย้อนความทรงจำกลับไปในยุคปี เก้าสิบ ในยุคที่มีไบรอัน ร็อบสันในยุคที่มีเดนิสเออร์วินใครทันบ้างครับ พอลปาร์เกอร์แกรี่พาลิสเตอร์กองกลาง โอ้โหมีรอยคีนช่วงนั้นมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเป็นหมวกที่ เราเหมือนนั่งฟังเพลงแจ๊สนั่งฟังเพลงกลับไป พวกเจมส์เรืองศักดิ์ในปี เก้าสิบ ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะความสวยสดงดงามของ New Era ใบนี้เป็นยังไงครับใส่กับเสื้อเรโทรนี่คืออย่างงามเลยนะครับอันนี้ผมสั่งมายังได้แค่สิบใบเองครับจริงๆเนี่ยผมกดยี่สิบนะแต่ว่าเขาบอกว่า มันขายดีมากนะครับที่เมกะสโตร์นะครับเพราะฉะนั้นผมได้มาแค่เพียงแค่สิบใบเท่านั้นเองนะครับและผมยังคงคิดราคาพิเศษให้กับ New Era นะฮะช่วงแรกๆเนี่ยคือปล่อย สองเก้าเก้าเก้า เลยนะฮะแต่ตอนนี้นะครับหมวก New Era ที่นำเข้ามาเนี่ยเราเป็น สมาชิกเรียบร้อยปล่อยได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีเพียงแค่สิบใบเท่านั้นใครอยากคลาสสิก ในยุค เก้าสิบ ที่เรายิ่งใหญ่มีเพียงแค่สิบชิ้นเท่านั้นครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับเชื่อว่าถูกใจแฟนบอลปีศาจแดงหลายๆคนแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีคำถามที่ค้างคาใจมานานมากว่าทำไมปีนี้ครับนักเตะของแมนยูไนเต็ดถึงมีอาการบาดเจ็บ เป็นแบบปรากฏการณ์เลยนะครับเพราะว่าแม้ในสมัยก่อน อาร์เซนอลรวมถึงลิเวอร์พูลที่โอ้โหเจ็บเป็นองคาพยพเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับนี่คือปีศาจแดงที่ซ้อมเจ็บเดี๋ยวอยู่ดีๆหายหน้าหายตาไปสามสัปดาห์ลงสนามแป๊บเดียวเจ็บเองซึ่งอาการเจ็บเองเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง หกสิบสอง เคสย้ำอีกทีนึงนะครับล่าสุดครับ The Mirror นำเสนอว่า Sir Jim แรดคลิฟสงสัยครับคือเอาตามตรงไม่ต้องมันสมองระดับ Sir Jim หรอกเอาแค่ทุกคนน่ะป๊อปวีระพลก็สงสัยเฮ้ยในแคมป์มันต้องมีอะไรผิดปกติ มันผิดมากๆกับการที่เล่นๆไปอยู่แล้วนักบอลค่อยๆหายไปทีละสองคนสามคน กองหลังเนี่ย เปลี่ยนโฉมอ่ะคู่เซนเตอร์แบ็กซ้ายไปเป็นแบ็กขวาแบ็กขวาเป็นแบ็กซ้ายเนี่ย เปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดสามสิบเอ็ดครั้งครับล่าสุดนะฮะ Sir Jim บอกว่าลองไปดูมาหน่อยแล้วรายงานให้ผมทราบนิดนึงว่า ไอ้วิกฤตเนี้ย มันมาจากอะไรกันแน่มันมาจากการฝึกซ้อมมันมาจากสนามที่ไม่ได้รับมาตรฐานหรือว่าทีมแพทย์ของเรา มาตรฐาน standard ไม่ถึงกันแน่นะครับทีนี้เราก็ลองมานั่งคุยกันดูนะครับ คือณตอนนี้เขาสืบสวนอยู่นะยังไม่ได้ข้อสรุปว่าอ๋อมันออกมาเป็นแบบนี้หรือว่าการรายงานจาก ทางสโมสรจะบอก Sir Jim ยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้เรามานั่งวิเคราะห์กันนะครับคือคนที่โดนด่าคือโอดริสคอร์ซึ่งเป็นแพทย์ประจำทีมตอนนี้เป็นหมอใหญ่ของทางปีศาจแดงซึ่งมาจาก ปืนใหญ่อาร์เซนอล นะครับซึ่งตอนนั้นนะครับที่อาร์เซนอลเจ็บบ่อยๆเนี่ยถามว่าคนนี้อยู่ในช่วงนั้นไหมไม่ทันนะฮะโอดิสคอร์ได้รับการรายงานว่าเป็น แฟนตัวยงของยูไนเต็ดเลยนะครับ
Very good players. They are forming a very good team.
แล้วก็มาเป็นหมอซึ่งกำลังเจอ วิกฤต
Keep fighting,
ห้อง medical room นี่คือเต็มไปด้วย
and they have that strong belief uh, into every game.
ผู้ป่วย ถ้าเปรียบเป็นก็เหมือนโรคระบาด
Over ninety minutes, we can play very good football.
อะโรคระบาดตอนไข้หวัดนกหรือ ว่า โควิดสิบเก้า
Every one of your players left everything on the pitch.
ตอนนี้นี่คือแมนยูอาการบาดเจ็บระบาดจริงๆ
Is that is that an example of just how together they are and how hard they want to fight?
เรียกได้ว่าเอาเงี้ยนะถ้าห้อง dressing room แบบนี้ นะ ไอ้ แปะอ่าอย่างเงี้ย
Definitely.
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือคน เจ็บอีกสามสิบ
I think
เปอร์เซ็นต์ คือคนพร้อมใน
so
การ
we've had so many setbacks
เล่นฟุตบอลได้นะครับทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่า
across the whole season. Uh,
ถ้าเอาตาม ตรงหมอสมควรโดนด่า
yesterday, another example,
ไหม
when Jonny Evans dropped out,
อย่างเคสมาลาเซีย เนี่ยอันเนี้ย
really the last minute of the training,
พูดได้เต็มปากว่า
and we have to adjust.
อือหือจะบอกว่าคือนักฟุตบอลจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟังย้อนนิดเดียวก็คือ เอ่อโอดิสคอร์ที่เป็นหมอใหญ่ของแมนยูเนี่ยเตรียม ให้มาลาเซียผ่าตัดที่ลอนดอนแต่นักฟุตบอลขอสโมสรว่าขอกลับไปผ่าที่ฮอลแลนด์เพราะมีหมอประจำตัวอยู่เอาเอาเอาจริงๆตรงเนี้ย ก็ด่าทางฝั่งของแพทย์ประจำสโมสรไม่ได้นะและอย่าง เอ่อลิซันโดมาร์ติเนสนี่เขาผ่าที่อื่นด้วยนะ ตรงเนี้ยต้องมานั่งดูว่าต่อไปอ่ะจะให้นักฟุตบอลตัดสินใจ ร่วมตัดสินใจให้ได้แค่ไหนถูกป่ะเพราะลิซันโดมาร์ติเนสนี่คือผ่ามาเสร็จอ้าว ชิปเป๋งพอไปสแกนมีอาการร้าวต้องผ่าซ้ำสองคนเนี้ย ต้องไปดูความเข้มงวดนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ปีศาจแดงเนี่ยโดนตั้งข้อสังเกตเรื่องการวิ่งเยอะ ในสนามซ้อมเนี่ย นักข่าวก็เคยถามเทนฮากว่าเอ้ยคุณซ้อมหนักไปเปล่าซึ่งเทนฮากว่าไม่หนักทุกคนต้องซ้อมแบบนี้เพราะว่าเราคือแมนยูไนเต็ดเราต้องมีความฟิตถ้าความฟิตไม่ถึงเนี่ยเราเล่นบอลในระดับสูงไม่ได้ ข้อนี้มันค่อนข้างย้อนแย้งนะครับคือเขาบอกเขาต้องการนักฟุตบอลที่ robust เคยแนะนำไปแล้วคำว่า robust คือเหมือนกับ
Football, that was neutral. What was it like watching the I'm so happy for the team,
ถึก อึดอะ ถ้าเปรียบ เป็นของ
the fans, and togetherness.
โทรศัพท์ยู robust ไหมแข็งแรงไหมเขาบอกนะว่าเขาต้องการนักฟุตบอลที่อึดทนทานซึ่งก่อนหน้านี้มันมีสามคนที่ไม่เคย
Uh, we we show
มีอาการบาดเจ็บเลยก็คือบรู
uh, that the future of Manchester United is very bright.
โน่ กานาโชแล้วก็ดาโลล่าสุดอ่ะบรูโน่แม้มันจะไม่ใช่ขาเขอแต่เป็นข้อมือใ
Uh, very good players,
ช่ไหมครับ
forming a very good team,
ทีนี้ครับถ้าเรามานั่งดูนะฮะผมอยากจะให้คุณผู้ชมลอง
fighting,
ดู
strong belief
ภาพภาพหนึ่งที่ผมไปถ่ายมาได้ตอน
Over ninety minutes,
ไปทริปสานฝันล่าสุดครับ มันเป็น match program
the players
ซึ่งตอนแรกแอบถ่ายนะ พูดตามตรง หน้าแปะไว้หน้าห้อง dressing room คือผมมากลับไปโอลด์แทรฟฟอร์ด ผมไปโอลด์แทรฟฟอร์ดสองวัน ก็คือวันที่ไปดูบอลกับพอวันอาทิตย์ทริปสานฝันเรากลับไปใหม่ ซึ่งผมก็คอยสังเกตการณ์เพราะมันเพิ่งจะจบแมตช์มาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงอะตอนเช้าเราออกจากโรงแรมแล้วเข้าไปในสนามอีกทีนึง ยังเห็นแบบเก็บของอะไรไม่เรียบร้อยเลยน้ำในห้องยังมีแบบ
Put the player
เอ่อยังมีขวดน้ำของวัน match day เลยทีนี้
weeks
ภาพที่ผมถ่ายได้ครับคือ match program ครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้นะฮะทุกทีมเหมือนกันหมดครับในการเตรียมจะเล่าให้ฟัง เขาจะต้องมาถึงสนามเนี่ยส่วนใหญ่จะไปรวมตัวกันที่ใดที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม หรือว่าสนามซ้อม เขาจะมาถึงสนามก่อน basic เลยคือ สอง ชั่วโมง up บอลเตะบ่ายสามบ่ายโมงก็ต้องถึงสนาม หรือแม้กระทั่งต้องมาถึงเที่ยงครึ่ง ซึ่งมีช่วงหนึ่งเทนฮากให้นักเตะมาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยสามชั่วโมง ปัจจุบันครับ ใครจะไปรอนักฟุตบอลเดินเข้าห้องแต่งตัวเนี่ยต้องไปนี่ฮะสี่ชั่วโมงครับ ลองดูจากภาพที่ผมถ่ายครับ วันนั้นเนี่ยเจอเบอร์ลี่ใช่ไหมครับ เตะ สิบห้านาฬิกา คุณเห็นบรรทัดแรกไหมเอ่อสิบเอ็ดโมงครับ นักฟุตบอลต้องมาถึงสนามแล้วครับ Arrival by cars เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ที่จะเป็นดักรอนักฟุตบอลที่โรงแรมลอรี่อะฮะลอรี่โฮเทลปกตินี่คือไปรวมกับตัวที่โรงแรมแล้วเสร็จก็ขึ้นรถบัสมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะมันห่างกันโลกว่าจริงๆแค่นั้นก็ก็ดีแล้วนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเทนฮากเปลี่ยนนโยบายครับ การรถติดให้วัน match day ต้องมาถึงที่สนามเพื่อมากิน light meal ภาษาอังกฤษ light meal ก็คืออาหารว่างอาหารเบาๆเเพิ่มพลังงาน เพราะฉะนั้นต้อง สี่ ชั่วโมง เตะบ่ายสามมาถึง สิบเอ็ดโมง สมมติถ้าเตะหกโมงเย็นก็มาถึงบ่ายโมงตรงนะครับ สิบเอ็ดโมงมาเดินทางมาด้วยรถยนต์ของตัวเองครับ แต่ว่าห้ามรายงานตัวสายนะครับ บ่ายโมงครึ่งดูสิฮะ เบอร์ลี่เพิ่งจะมานี่เองบรรทัดต่อมานะครับ บ่ายสองสิบห้านาทีคือลงไป warm up ในสนาม บ่ายสองห้าสิบสองเหลือแปดนาที ผู้ตัดสินจะส่งสัญญาณเป็นกริ่งครั้งที่หนึ่ง และบ่ายโมบ่ายสองห้าสิบสามเหลือเจ็ดนาทีจะเป็นส่งสัญญาณเป็นกริ่งเป็นครั้งที่สอง หลังจากนั้นครับผู้เล่นก็จะเดินลงมาในสนาม ความหมายที่ผมเล่าไปทั้งหมดนี้คือเทนฮากเป็นคนชอบเตรียมตัวครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเดาก่อนที่มันจะมีการแถลงออกมา ผมเราก็ไม่รู้ว่าจะข่าวหลุดแค่ไหนนะว่า Sir Jim ไปให้สืบว่ามันเจ็บอะไรขนาดนี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยครับว่า อันนี้ผมเดานะ มันน่าจะมาจากการซ้อมครับ ในมุมมองผมนะ ผมไม่ได้ อันนี้ไม่ได้รู้แหล่งข่าววงใน ผมว่ามันน่าจะมาจากการซ้อม เพราะเดานิสัยเทนฮากเป็นคนชอบเตรียมตัว เป็นคนชอบมาตรงเวลา คนดัชเป็นคน strict เพราะฉะนั้นผมว่ามันซ้อมหนักแน่ แล้วการซ้อมหนักเนี่ยทำไมมันถึงไม่ส่งผลดีในสนามอย่างนักเตะอย่างสกอตแม็กโทมิเน่อย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเจ็บไง มันก็กระตุกขึ้นมา เอ่อแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีโควต้าเจ็บ ปีละครั้ง ซึ่งนัดตอนที่อยู่กับโอเล่คือโดนเสียบและเจ็บไอ้อันนี้ get ปะทะในสนาม tackle มันเกิดได้ตลอด ทุกๆนาทีถูกไหมแต่ไอ้เล่นๆอยู่เจ็บเองซ้อมๆอยู่อยู่ดีๆประกาศอ้าวซ้อมเจ็บ หายไปลูกชอไอ้ลูกชอนี่ เจอแผลเก่าไปด้วยรอบนึง นะครับแต่มันมีนักเตะที่ซ้อมเจ็บตลอดเวลาเมสันเมาท์นี่คือกี่รอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเทนฮากน่าจะซ้อมหนักแล้วไอการซ้อมหนักนั้นน่ะ ทำไมถึงในสนามมันถึงยังไม่ได้ดีนะครับเพราะว่าบอลเร็วในการสวนกลับของเขาเนี่ยแมนยูไม่ได้ครองและเคยพูดไปแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีบอลน่ะมันจะเหนื่อยกว่าคนที่ครอบครองบอลคนที่ครอบครองบอลคือจูงครับซ้ายขวาหน้าหลังแมนซิตี้นี่คือจูงไอ้พวกนี้ไม่เหนื่อยครับระบบการหายใจดีมากครับคอยประคองให้เพื่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราวิ่งหาบอลคุณเตะบอลคุณจะรู้เวลาเราวิ่งหาบอล หาแย่งบอลไม่ได้นะครับเพื่อนช่วยวิ่งหน่อยซ้ายขวาหาบอลไม่เจอสติมันหลุดฮะคนไล่บอลจะเป็นอย่างเงี้ย นึกออกปะจะเหนื่อยตลอดเวลาแต่คนที่ครองบอลจะแบบนี้ จ่ายปุ๊บให้สติมันมันมันคนละเรื่องครับทีนี้มันมีภาพภาพหนึ่งซึ่งผมไปหามาแล้วผมคิดว่า อันนี้มุมมองส่วนตัวน่าจะมองถูกมันคือภาพจาก The Athletic ครับเขาบอกว่าแม้ว่าแมนยูจะซื้อโอนาน่ามาเพื่อเป็นการเปิดเกมนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ไม่กล้าเซตอยู่ดีเปิดบอลยาวถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่มีโอนาน่าแล้วดู heat map โอ้โหเขามีบทบาทมากเหมือนที่อย่างที่ผมเคยบอกว่าไปดูในสนามเนี่ยโอนาน่าขอบอลตลอดเวลานี่มันวิธีการเล่นของทีมเล็กหรือเปล่าอินเตอร์มิลานยุคนั้นมันยังไม่ใช่แบบนี้เลยมีบอล direct บ้างแต่ไม่ใช่แบบ เรียกว่าสิบลูกนี่คือขึ้นจากโอนาน่าเจ็ดลูกอ่ะนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่มาของการคาดการณ์ของผมว่ามันน่าจะมาจาก การซ้อมที่หนัก เป็น ที่มาของหกสิบสองเคสในอาการบาดเจ็บนั่นเองครับ ทีนี้เราไปเคลียร์ประเด็นโควต้าฟุตบอลยุโรปกันบ้างครับคือตอนนี้มันมีข่าวลือหลายกระแสมากนะครับว่าโอกาสในการไปเล่นถ้วยยุโรปของแมนยูไนเต็ดเนี่ยคือแชมเปี้ยนส์ลีกปิดประตูไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปแล้วเราจะได้ไปเล่นยูโรป้าหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกกันแน่นะครับวันนี้เคลียร์ทั้งหมดนะครับอธิบายง่ายๆเลยก็คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้วยบิ๊กเอียร์ที่ใหญ่ที่สุด ก็ให้โควต้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หนึ่งถึงสี่ ครับก็คือคุณจบ top four คุณได้ไปเล่น ยู ซี แอล แน่นอนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับตอนนี้ก็คือ สาม สี่ทีมแน่ๆแล้ว แมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับทีนี้โควต้ายูโรปาลีกกันบ้างครับถ้วยส้มถ้วยส้มเนี่ยให้โควต้าทีมอังกฤษสองสโมสรนะครับก็คือทีมที่จบที่ห้าและ แชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพ อันนี้ชัดเจนนะครับซึ่งที่ห้าตอนนี้ก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนแชมป์ เอฟ เอ คัพเรายังไม่รู้เพราะเป็นซิตี้เข้าชิงกับแมนยูแต่ว่าคาดการณ์ได้อย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าแมนซิตี้ ได้แชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพเขาจบในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นเขาเลือกไปเล่นถ้วยใหญ่อยู่แล้วนะครับโควต้าของยูโรปาลีกเนี่ยมันก็จะตกมาอยู่ที่หก เพราะฉะนั้นที่หกณตอนนี้ก็คือนิวคาสเซิล นะครับเพราะฉะนั้นครับแมนยูไนเต็ดง่ายนิดเดียวครับในการไปเล่นยูโรปาลีกให้ได้ก็คือต้องล้มแมนซิตี้ในการเป็นแชมป์ เอฟ เอ คุณก็จะได้ไปเล่นยูโรปาลีกทันที แต่ถ้าหากเป็นแค่รองแชมป์รองแชมป์นะครับ ก็ยังไม่การันตีการไปเล่น Conference League นะครับเหตุผลเพราะว่า Conference League เนี่ยนะครับให้โควต้าทีมอังกฤษเพียงแค่สโมสรเดียวครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วครับโควต้าในฟุตบอลอังกฤษของ Conference เนี่ยมาจากแชมป์คาราบาวนะฮะไม่ใช่อันดับที่เจ็ดนะครับมาจากแชมป์คาราบาวซึ่งแชมป์คาราบาวนั้นเป็นลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอยู่ในหนึ่งในสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับ อันดับที่เจ็ดของฟุตบอลอังกฤษ ก็จะได้ไปฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกทันทีนะครับแต่ตอนนี้ประเด็นคือแมนยูไม่อยู่ที่เจ็ดไงตอนแรกอะแมนยูอยู่ที่เจ็ดแล้วก็การันตีการเล่นไอ้ถ้วยเขียวไอ้อย่างน้อยก็ไปถ้วยที่มันเล็กที่สุดเว้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฮะอ่ะลองไปดูตารางคะแนนกันนะครับตารางคะแนนตอนนี้ก็คือสเปอร์ที่ห้าโควต้ายูโรปาลีกนะครับที่หกคือนิวคาสเซิล ถ้าหาก แมนซิตี้เป็นแชมป์ ฟุตบอล เอฟ เอ ครับนิวคาสเซิลได้ไปยูโรปาแต่ที่เจ็ดสำหรับคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นเนี่ยดันเป็นเชลซีครับเพราะแมนยูมีประตูได้เสีย แย่กว่าเชลซีนะครับตอนนี้มีห้าสิบสี่คะแนนเท่ากันแต่ว่าเชลซีมีประตูบวกถึงสิบเอ็ดแมนยูลบสามนะครับโอกาสถ้าจบที่แปดคือ bye bye เลยนะครับไม่ได้ไปเล่นถ้วยไหนสักกระใบเดียวเลยนะครับทีนี้มาดู โปรแกรมอีกสามเกมต่อไปกันนิดนึงครับแมนยูชัดเจนนะครับวันอาทิตย์นี้เปิดบ้านเจออาร์เซนอล วันพุธหน้าเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลและวันอาทิตย์ เจอไบรตันซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับสองทีมที่จะเรากำลังสู้อยู่นะครับเราไปดูเชลซีกันก่อนครับเชลซีเนี่ยอีกสามแมตช์ก็คือเยือนฟอเรสต์ เยือนไบรตันและเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ ผมว่าเขาหนักนัดเยือนฟอเรสต์เพราะฟอเรสต์กำลังหนีตกชั้นอยู่ แต่ไบรตันกับบอร์นมัธเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเขาน่าจะได้อย่างน้อยๆสี่คะแนนนะครับในขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับมีคะแนนมากกว่าเราสองแต้มนิวคาสเซิลเนี่ยจะเจอกับไบรตันและก็เจอเรา ในวันพุธหน้าแล้วก็ กลับไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเพราะฉะนั้น ต้องบอกได้เลยว่าสิบห้าพฤษภาคมก็เป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญมากนะครับถ้าเรามองแบบนี้นะฮะผู้จัดการทีมเขารู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือเราเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเรามีสักหนึ่งคะแนนและเราไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้เราก็มีโอกาสเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นั่นเองครับ แต่ว่าออปต้าไม่เชื่อนะฮะนั่นคือออปต้าก็คือเป็นหนึ่งในซูเปอร์คอมพิวเตอร์แต่ว่าแม่นหน่อยผมเคยทำงานอยู่ข้างหลังออปต้าตอน พี พี ที วี โอ้โหข้อมูลแม่นมากนะครับเขาบอกว่าแมนยูจะจบที่แปดครับซึ่งถ้าหากจบที่แปดเนี่ยมีโอกาสสูงถึง หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่เจ็ดของยูไนเต็ดมีแค่ ยี่สิบสี่จุดสี่ เท่านั้นเองครับส่วนเชลซีมีโอกาสจบที่ เจ็ดถึงห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือเราไม่ได้เล่นถ้วยไหนเลยถ้ามองใน การคาดการณ์ของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับแต่วันก่อนเนี่ยผมก็นั่งดูรอยไม่ใช่รอยคินแอนดี้โคแอนดี้โคบอกว่าถ้าเป็นเขาเขาจะเลือกให้แมนยูไม่ต้องไปเล่นถ้วยไหนสักถ้วยหนึ่งของบอลยุโรปและโฟกัสกลับมาอยู่ในจุดที่ควรอยู่คือเอาในลีกให้มันดีก่อน ไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดอย่างไรนะครับถ้าหากเราได้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์กับไม่ได้เล่นเลยเลือกยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับแต่พูดอย่างหนึ่งนะ ถ้าพูดเรื่องการเงินยังไงต้องมีแมตช์นึกออกปะมีแมตช์ต่อให้เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกเจอทีม หมูหมูเลย โอลด์แทรฟฟอร์ดก็เต็มสนามมี match day คือมีเงินนะครับแต่ถ้าหากแฟนบอลคิดอีกอย่างก็แล้วแต่นะช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้ผมเอาของที่เพิ่งมาจากประเทศอังกฤษมาฝากคุณผู้ชมครับนั่นก็คือหมวกของ New Era Manchester United ครับแต่ว่าเป็นหมวก Retro ซึ่งปกติแล้วครับ New Era เนี่ยจะไม่ค่อยทำหมวกย้อนยุคเขาจะโชว์ความล้ำสมัยโชว์ความโมเดิร์น หมวกที่ New Era ทำมาเนี่ยจัดเต็มแฟชั่นตลอดแต่รอบนี้ครับยอมทำหมวกเรโทรซึ่งมันสวยมากนั่นคือแรงบันดาลใจที่ผมใส่เสื้อย้อนยุควันนี้เลยฮะเข้าอย่างมาก งามไหมล่ะครับทุกคน แฟชั่นแบบ retro street สวยสดงดงามสุดๆลองดูฮะ ชอบไหมครับมีเพียงแค่สิบใบเท่านั้นเองนะครับจริงกดยี่สิบแต่มาส่งให้ผมสิบบอกมีแค่นี้ก่อนนะครับจากไม่กราบสโตร์นะครับแล้วก็ผมเป็นสมาชิก New Era เรียบร้อยที่ ยู เค ลดราคาจากสองเก้าเก้าเก้าเหลือสองห้าเก้าเก้า สิบใบรีบแย่งกันได้เลยครับมีข้างหลังด้วยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปนะครับเพราะว่าแมนยูจะเตะวันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์ผมเข้ามาทำที่สตูดิโอของ พี พี ที วี บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ